แล้วก็ใครไปเขาก็จะอยากไปอยากอากาศดี
ค่ะคุณดีแท็กนะคะคุณบุรณะสมภพค่ะ
ไปบ้านมันสบายมันไปแวบมาแวบ
ก็ไปได้เพราะว่าแม่ดาก็อยู่หลายคนอยู่เนาะ ไปแค่วันเดียว
ไปแวบมาแวบมาแวบไป
กระโดดขึ้นรถเลยก็ได้ไปเอาที่บ้านเราก็ได้
ๆอะไร จะผ่าน
ซักแห้ง <laughs> ก็คงไม่ไปหลายวันนะคะคุณบุรณะสมภพคุณจำปีนะคะเรื่องพี่สานะคะคุณสุนีนะคะ
ไปหาน้ำใหม่มากินพร้อมบอก
ก็ได้นั่นแหล้วหน่อไม้เนาะเจ้าให้เจ้าต้มเด้อขอเสียมาเด้อ หน่อไม้บ่อึดบ่อยาก ขอบคุณสุนีนะคะสวัสดีสู้ๆนะคะ สวัสดีเช่นกันนะคะ เรื่องเรามา
ไปบ้านต้องมีเวลาสัก2-3 วัน
มันไม่ได้เอาเยอะขนาดนั้น
ไม่สัก2-3 วันคือเราจะได้ไปโน่นไปนี่ตามใจอยากนะ
โอ้
ตามใจที่อยากไปอยากแรงขึ้นไปเบิ้งเห็ดแบบนี้นะ
เฮ็ดมันว่าออกดอก
มีแล้ว
พอได้อยู่
หมดหน้าแล้วมั้ง
โอ้ยมันมีไหน
เห็ดไข่นะมันมีอยู่
เป็นไทยขึ้นทั้งปีเหรอ
พอได้กินเห็ดที่เอามานั่นนะ
เห็ดไทยมันขึ้นทั้งปีนะถ้ามันแดดมันขึ้นนะ
ถ้าแดดก็
อยู่ในครัวก่อนนะคะครัวสมพรปากต้องสะอาดนะคะเราก็ดูแลช่วยกันนะคะ
ไม่มีเห็ดไทยก็เห็ดเราเลย ช่วงนี้มันก็มีเห็ดดินเห็ดหน้าแร่เห็ดหน้าหมองเลยเนาะไม่ถึงเนาะ
อืม
มันมีไหน เห็ดขาวดินอยู่นะ เนี่ยเห็ดของเรายังขึ้นตลอดเลย เห็ดเพาะอยู่ซิเลอร์ที่ออกตลอดคืออยู่ทุ่งนาจำปาดงไม่ถึง
อืม
เห็นว่าขนาดเห็ดเพาะอยู่นี่ยังออกตลอดเลย
แมนแมนแมน เก็บกวาดทำความสะอาด
มาก็บำรุงไข่เลย
บำรุงไข่เลยตอนเช้า
นิ้วก็ล็อก
บอกเจ้าก็นิ้วหลอกบอกว่าจะป้าไทยบ้านก็
เห็นแต่ว่าป้าไทยบ้านว่าให้ป้าไทยบ้านเอาเอ็นอ่อนมาต้มนี่ก็นิ้วล็อกเหมือนกัน
นิ้วก็ล็อกเหมือนกันนะ
เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวก็จะติดเหมือนกัน
ใครมีนิ้วมีโอกาสล็อกทุกคน
ไม่ให้ล็อกแล้วนะค่อยก็จะทำ ไอ้น้ำร้อนเอาน้ำร้อน
ใครนิ้วล็อกมีโอกาสล็อกทุก
น้ำร้อน
มัน
คน
นึ่งข้าว
ล็อกเพราะว่าอะไร มันล็อกเพราะว่าเราจับโทรศัพท์ทั้งหลับทั้งตื่นนะ
นึ่งข้าวแล้วก็ นั่นแหละ
มันก็เลยล็อก
นิ้วล็อกนิ้วล็อก หากิน
ยังไงพี่พันธุ์
ครับ
ข้าวสาก
ครับผม
พี่เลยว่าขอข้าวสากมากินแน่
ครับ
บ่เห็นบ่เมื่อคืนนี่
อืม
เอามาฝากอยู่เด้
นี่ไงคุณดากินดิ
เอาบุญมาฝาก
ไหน
เนี่ย
อยู่เด้
ห่อข้าวสาก
ไม่รู้ว่าซองอีลุง
ป้าดา
จ้า
อันเม็ดอันนั้นเอายังบ่
เป็นยังคะ
บานชื่น
ยังค่ะ
ด้านข้างดูสิเบิ่งด้านข้างเนาะ
นี่บอก
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้ยัง เป็นบอก ยังไม่รู้เลย
ว่าพวกผมพากันเก็บมาหมดพื้นที่มันมีเหล็กมีอะไรนะแล้ววันนี้มันมีพื้นที่ว่างผมว่าเอา บานชื่นมาหว่านจะดีไหม
ค่อยหว่านสองรอบแล้วลุงพัน
มันบ่ขึ้นบ่
มันไม่ขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้พรวนดินไง
อ๋อแต่ฉันเอาคาดมาคาดก่อนเอาคาด
เออเราต้องตะกุยตะกุยดินหน่อยนิดนึง
อ๋อเอาคาดมาเนาะ
มาแล้วเอาเสียมขยำนี่แหละถักถักถักหญ้าไปนี่นะให้มันเป็นขุยๆเลย
ขุด ขุดจะจอกไป
จ้าจ้านั่นแหละ
อืม
ค่อยหว่านสองรอบแล้วทั้งเสี้ยนฝรั่งทั้งบานชื่นแต่มันไม่ขึ้นเพราะว่ามันดินมันแข็งดินมันกระแดงนะ
บ่ แต่ฉันเอา บานชื่นมันยังเร็วเนาะเอ้ยเนาะ
จ้าบานชื่นมันเร็วแล้วออกไว
เอาบานชื่นแล้วก็ขุดจอกจอกไปเนาะ
จ้าแม้นพูดจอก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 ไปนะลุงพันมันจะออก
บัดเอ้ยว่าง โซนไหนเด้อไปทำกัน
จ้า
คือสิงามนะ
เห็นบอกที่ป้าให้หว่านตรงหน้าออฟฟิศน่ะพากันขุดดินกับแอนวันนั้นน่ะขุดขุดขุดแล้วก็หว่านมันขึ้นเต็มเลยเดี๋ยวนี้น่ะ
อ๋อ
เออถ้าเราไม่ขุดดินมันไม่ขึ้นนะมันดินแห้ง ดินมันแข็งแล้วมันเวลาแดดมันก็จะแวบไปเลยนะ
ครับผม
รากมันอยู่ไม่ได้
อืม
นะคะช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาดที่ครัว
อย่างน้อยก็มีความสวยงามเนาะ
โอ้โฮ
จ้า หรือเรา
สะอาดสะอ้านนะคะ
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่านั่งคุยกันก็มองของ